ลุกขึ้นก่อนนะพ่อนะ เอ้ย ยกขึ้นลูก เออ ไปหาท่อมใบกัวกาใบลูก ขาดท่อม 3 วันแล้วกู แม่โอ้ย แม่ตายนานแล้วหรือจ๊ะ แม่น เกิดแม่มึงอะ เกิดมึงได้สัก 2 เดือนก็แม่มึงตาย แม่เป็นไงตาย ไข้ลูก ข้าวไม่กิน เดินไม่รอด ไม่มีแรง กูพาไปหาหมอ บอกว่าคุณหมอเออ เมียฉันไม่มีแรงทำพรือ หมอว่าให้กินรังนกถ้ามีแรง กลับมาบ้านกูให้กินรังนกเอี้ยงตายพ้น กินได้ครึ่งรังเละๆ น้ำลายมาใส่เบ็ด เดี๋ยวลูกจะไปเอายาพามารักษาพ่อนะพี่ เราจะต้องไปกลางป่า ค่ะ มึงอยู่บ้านไหนหมอ ตาคงไอ้ขึ้นเรือนลงล่าง แกช่วยตัวเองไม่ได้ ผัวฉันนี่มุสลิมมาแต่ปัตตานีพี่น้องเอ้ย ชาติเครียดไล่เรื่องเลวใหญ่กูเล่ง อันเมื่อวานตาคงเป็นลมแทนที่ช่วยบีบช่วยย้ำช่วยคลำ นั่งเล่เฉย เครียดจะได้เป็นลมบ้าหมู เราแขกกับหมูเราไม่ชอบเนี่ย ปล่อยตาตายโอ้ กูไม่สนใจแล้วแหละ อย่างอีผีนี่คนมึงกับเมื่อเลย ไอ้ไร ไม่ต้องไอ้ไร ยืนแต่หน้าจอกวันๆ เล่นนานแล้ว อ้าว เด็กบ่าวเดี๋ยวชอบ หม้อข้าวปลาจอบไปดูอยู่หน่อย ว่าเพื่อนแข่งหน้ามึง 2 อาทิตย์แล้วยางไม่ตัด ไอ้พอคืนไหนกูปลุกยกขึ้นตัดยางสักทีก่อนแล้ววะ พอกูไม่ให้ลงจากบ้านแล้วซัดเรือนกันไอ้เปรตเนี่ย แต่คืนวาทิ้งแล้ว พอกูให้ทิ้งลงตัดยางเดินร้องเพลงเลิศเสิร์ช เลิศเสิร์ช ตกตักซี่เบิดเราตักที่ตกวัดเนี่ยแหละ อยู่ยาก กูซื้อเสื้อในใส่วิจาไม่ซักกันใส่เสื้อในกลมดิกมาใส่ผ่านจักเดียว เสร็จ แต่งงานกับกูได้ 2 อาทิตย์ กูว่ากูไปตัดยางจ้างสุราษฎร์ ก่อนไปรูปถ่ายกูไว้หัวนอน พอกูกลับมาอีผีนี่เอารูปไอ้ทองมาไว้หัวนอน กูว่ากันว่าจิกไม่ใช่รูปกู มึงว่าคนตัวใส่วะ รูปกูกลายเป็นรูปไอ้ทองได้เหรอ อ๋อ นี่แสดงว่าลูกแกกูเกิดนี่มึงว่ากูคบชู้กับไอ้ทองเหรอ มาเล่มาลูกมาไม้ทุกคนเล่ว่าน้ำก้อยไอ้เปรตฮะ มึงไม่ยอมรับว่าไอ้หมอนี่ว่าลูกมึงฮะ ลูกกูแล้วกันถือกริชมาแต่ในพุงแล้วลูกกูนะ แล้ว ไปลูกไป ไป กูตบให้ตายโหงสักที ว่าเห็นแล้วตบกูผัวไม่ใช่ลูก ไม่รู้ดูดนมกูลูกกูเพแหละ กูไม่ดูดนานแล้วนมมึงอะ อาทิตย์ที่แล้วดูดนมอีผีนี่ขี้รั่วแก่ตาย แต่ดมหมดอายุก็ไม่บอกอีเปรต แต่ว่าดมเตาลูกสมดาวกูกลางคลึงคืน กลางดมเมียตายได้ปาดว่าหนังสือพิมพ์สักที ให้ผมเมากันเร็วกลับบ้านไม่โตกเดี๋ยวเดินมาอ้อนลอดดดนึกว่าพี่ลอก คืนว่ากูเอาดอกแก้บ้านไปทำมาป้าเดยเปิดตัวเอง เมาเหล้าดอกแก้บ้านมายืนเครียดเศร้าไขว่คว้าเบลืออยู่ วัยรุ่นเก้รถพาดวัยรุ่นว่าเศร้าไขว่คว้า ไอ้หมอว่าเศร้าไขว่คว้าไรจันบนอย่างเปิดไขว่เปิดเลยวะ ชาดเปรตแล้วในห้องนอนเล่นแต่มวนนั่งเอ็ก พอเล่ก็เลี้ยวก้ากูปาดบ้ามั้ง ลากูมาแก่กอบเตียงมาไอ้เปรต แต่คืนไม่รู้ตาพี่ไรเมื่อคืนให้กูยืนแก่ป้าปิงกว่าแหลมรำกลองยาวคอนโตมาเดา อุบาท ลึกเดี๋ยวกูว่าพวกแกนี้สักคนล่อล่อพี่ กูไม่เอาเหลว ล่อล่อพี่ไปซะ โซ่โทเทตัวไปซะ ไอ้โซ่โทเดี๋ยวได้ก็อ๋อประสิทธิ์ตาสิทธิ์สมุทรศรีประสิทธิ์กูว่าได้กับมึงเลยพุ่งตบกันไม่ต้องทำได้เลยไปซะ ไปซะ ปักพวกเราจริงๆกันสิ เป็นคนจริงใจไปซะ เจ้าพี่ไม่รู้อยู่ไหมวะ รู้จักกันมานานแล้วเดี๋ยวกูว่าตำรวจสักคนล่อล่อตั้งปีใจดีแล้ว กูไม่เอาแหละไอ้เปรตนี้ ได้ยินไหมคะ มีใครมั่งข้างโลกล่อล่อเป้ ไปกินข้าวต้มมาช่องคน ร้านซี่แก้วไปไหมคะ แกว่าป้านั่นคะ วันว่ากูเร็ววิไอ้จาดเปรตไอ้จิ๊บไม่ตายโอ้มึงไปตายได้มึงไปเลยไอ้อุบาทไอ้เสื้อก็ไปควายควันไอ้ไรยาแบบปรีแว่แว่ มาด่าแก่ๆเร็วกูแกวกโลกตาเนี่ยนักดี อย่าตกใจพี่น้องพวกเมียก็รบกัน ชาดมาชาดมาไม่เจ้ากล้อง ด่ากูเจอเด็ดแม่ พอรบกับพวกเลยตัวไอ้ชาดมาเลยเกี่ยวอะไรกับกูเล่า ครบได้คิดยาเลย เด็ดแม่ มาเลยไม่ดีสักอย่างพอกลางคืนเอาตามาย่องย่อง อย่าแย่งว่า ไล่เรื่องคนยิ่งนี้ หลังคนด่าพวกเมาเหมือนมา แล้วกูกินหัวเดยนี่เหล้า กูยัยปนนี้ไม่เคยกินเหล้าอย่าเจ็ดใจกู แม่ หลังคนพาเราไปยิกเล่นกูยิกลงในรู ซี่รูใจกูดุม กูดุมไปทุกรูเอากุดพอบัวเอาที่กูแก่ตาย เป็นมาดุมไม่รู้มั้งเล่นอยู่รูน้อยกูเป็นวัดกูกัดมูกมั้งเนี่ย มากลายเป็นไก่เรา แม่ จำไว้มั่งคนยิ่งหน้าโรงอย่าด่าพวกโมเหมือนมา เรามาไม่ได้กินเหล้า ได้กินแล้วแม่ค้าแกโดนนั้นไม่ต้องยิ้ม ได้กินแล้ว ถูกสัตว์กับเกือกบอกเหลียวกู พ่อไม่ใช่ตัดยางป่ากูมาสัตว์มา ไปเกิดเป็นเกือกเลยไม่ร่อยเลย กูเอาไม่คบกับเรากูอันเล่ คำพอจุดเกียงจอดเอากูมากวาดกับเจ้าปองปอง ไอ้ยากูเห็นเร็วไม่ร่อยเลยเกิดเป็นเกือก เกือกอย่างอุบาทเลย ไปน้องไปค่ะ พ่ออยู่บ้านจ้ะทานข้าวแล้วพ่อพักผ่อนนะพ่อนะ ลูกจะไปยาพามารักษาพ่อระวังตัวลูกเออ ผู้ชายไม่ตามึงไหวไล่คนเราไม่มีวงซ่าคณาญาติเพื่อนมักจะรังแก พ่อนี้คล้องใจพ่อพักผ่อนคอยอยู่บ้านไปเอายาลูกนะค่ะพ่อ
แม่เพลงนี้ร้องแล้วตายนะ เชื่อว่าป้า เตาเต็ดเล่นแล้ว มันจะเล่นตามนัดมันเล่นตามอายุนี่ ไอ้โตยกขึ้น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  อุบัติ ก็ประคุณสำหรับเจ้งตบเงินเงียบเจียบ ไอ้โต้งช่วย ไม่คนแล้ว ไม่คนแล้ว เอาวันนี้ว่าไอ้โต้เพื่อความสบายใจของน้องจาริยา พี่ยาทองว่าบทว่ากลอนได้หรือเปล่า น้องอยากจะกว้างบทกลอนต่อใจไอ้โต้มึงกับกูมาโตบทโตกลอนน่ะน้อง ทำอะไรก็โตบทโตกลอน เอากันด้วยบทเอากันด้วยกลอนเออกูนี่ล้านซี่ปลาดเมืองนครกูนี่ซี่ตรงกูกับล้านต้นฝนกูนี่สุนทรโตสุนทรโต พบกันเร็วเล็กปลากับตาไม้ป้อยลงเล่กันจักยกที่ กูนี่จะว่าเกี่ยวกับเรื่อง ดอกไม้ กูจะว่าเกี่ยวกับเรื่องกินทั้งปี ใจมึงว่าเรื่องกินไอ้โต้ป่านนี้แล้วเลยแกยับเหนื่อยแล้วแหละ ยับเหนื่อยแล้วเออ ฮัลโหล ฮัลโหล ใจเหนื่อย ก็มันเหนื่อยนี่เหนื่อยนี่เหนื่อยจุดจืดดจืดดเหนื่อย ไอ้แก้วจอย มึงตั้มเจ็บปลาเลยที่ ตั้มเปลือเวลานั่งเลือแกปัดเกาปัดไอ้นั่งไม่ ฮะเวลานั่งเลือนก็ปัดเกาปัดไอ้นั่งไม้ ปัดอะไรแต่ปัดไว้กินจัดหน้าดู มึงว่าเรื่องกินกูว่าเรื่องดอกไม้ตัวได้ใจกาเกตว่าไก่เม็ดคนนายแกเป็นกรรมการได้กูเป็นกรรมการ ไก่เม็ดคนนาโตนะเออขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ว่าชมจำปีย้อนเคยแล้วนี่หรือในพนัก ไอ้ไรก็ ว่าชมจำปีย้อนเคยอยู่ในวัด หอมข้าวผัดจอยมาหน้ากินเลือโอ้แค่ได้แค่ได้ หอมกุหลาบหอมกระตินแล้วนี่กลิ่นแก้มเจือ หอมกัวเนื้อนมเปล่าแล้วนี่พาเจ้าใจไม่ติดเลยว่ะป้า หอมดอกแก้วจ้าหยุดแล้วนี่ดอกพุดจรไอ้ทองแค่ได้ แกงปลาจรแกงพุงปลาร้อยห้าน้อยไอ้โต้ร้อย อยู่ตะควายเดี๋ยวมึงกัน หอมมะลิกระดังหามันงอมมาไรไร หอมกัวไล่แกงเลนแตรนต้มโอ้ หอมพิกุลจำปาแล้วนี่ดอกหน้าวัว หอมเปล่ากัวในตาหอมยานม หอม ติดแล้ว หอม หอม หอมหยัดแมวตา หนาวตาโอ้ยอยากจะกรีดแล้ว ไอ้ตอกยี่ป่าขึ้นนี่ใจ หอมดอกจิกดอกจอกดอกลันต้มเคยเม็ดคนหนาเนี่ยตัว หอมเคยต้มเต้าแกงเลี้ยงข้าวเกลียงจามใจโยนาแล้ว ไอ้ตัวไอ้แกไอ้ตัวโจกู ฮะไอ้ตัวโจกู เดี๋ยวนี้มันโจปลือแล้วนี่มันนาปลือ เลยกติกาว่าปลือเคยเม็ดคนหนาแล้วเดี๋ยวมันว่าปลือข้าวเกลียงจามโอ้มันแล้วจริงเหรอวะ ยอมรับยอมรับว่าป้า มึงช่วยไปอ้ำกันไอ้แกกว่าป้ากุยแต่งไอ้ต้น จอยแล้วเกลียดดีกว่าป้ามึงช่วยอ้ำกันกุยแต่งเลย กุยแต่งเลยนี่แกกุยแต่งเลยเนี่ย เรื่อยเหลือน น้องเจ้ายาอยู่บ้านสักพักสักเดียวน้องน่าไปช่วยอ้ำไอ้จ้องตัวนู้นรบกันนี่ตายดีกว่า อยู่บ้านคนเดียวได้นะจ้าพี่ งอแล้วยังแต่สาริยานุ ว่ารออยู่แล้ว แม่รอยจังอยู่ในห้องมีแต่ความมองสี ความนับวันพัวมาแล้วนี่จากตานี ขณะนี้ยิ่งเศร้าเธอก็ยังกว่ารอ อก็พอดีที่ลุงกัน อ๋อนี่ทานเมาแล้ว ก็พอดีลุงการตานเมาเหล้ามายืนเจ้าอยู่แก่ที่อาศัย เมาชิบหายกูวันนี้ ถ้าเราซื้อเองบ่ใช่เมาแบบนี้นี่เราเพื่อนมึกได้มึกเอา ไอ้ใครอยู่บ้านบ้างวะ อีจ๋าค่ะพ่อ พ่อกลับมาแล้วเลยจ้ะพ่อกลับมาแล้วลูกเอ้ย บันไดอยู่ไหนแล้วลูก ก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละพ่อ ตาลายแล้วกู พ่อ สงสัยว่าพ่อจะเมามาอีกแล้วไม่ต้องสงสัยลูกเอ้ยพ่อเมา1,000%พ่อเมามาอีกแล้ว ไหนพ่อบอกว่าจะไม่กินเหล้าอีกแล้ว พ่อเคยตั้งใจลูกเอ้ยว่าขึ้นปี 54จะขอทำดีเพื่อเมีย แต่พอดีไปชวนพรรคพวกนั่งสังสรรค์กับพรรคพวกเมาเพลินไปหน่อย พอดีที่หน้าอำเภอการเด็ดก็มีหนังตะลุงมาเล่นด้วยลูก หนังตะลุงคณะอะไรเลยจ้ะพ่อหนังอะไรหนังไข่นุ้ยสอตะลุงบัณฑิตอะไรไม่รู้ พ่อดูไม่รู้เรื่องลูกเอ้ยพ่อไม่เคยดูหนังตะลุงนะแต่ดูไปแล้วนายหนังตะลุงนะเหมือนกับคนบ้านะลูก ทำไมเลยจ้ะพ่อนั่งพูดคนเดียวอยู่ได้บ้าชัดๆไอ้คนดูก็แปลกไปดูคนบ้ามันเล่น พ่อดูไม่รู้เรื่องพ่อขอเพลงนายหนังมันไม่จัดง่ายพ่อชัดโจเจ้าภาพตบพ่อหลบเลิน ง่ายๆลูกเอ้ย แล้วแม่มึงไปใส่แล้ว แม่ไปไรจ้ะพ่อแล้วผัวมึงอะ ไม่รู้เหมือนกันจ้ะพ่ออะไรวะ ผัวกันเมียกันอยู่กันยังไงทำไมผัวไปไหนทำไมที่เมียมันอยู่ มึงน่ะบ่เจียมตัวไอ้เปรต เขาเป็นไผมึงเป็นไผ เขาเป็นถึงองค์กันองค์ฟ้าชายมึงเป็นใครไอ้เปรต เขาบอกแล้วอย่าใฝ่สูงให้เกินศักดิ์อย่าไขว่รักให้เกินตนแล้วจะหล่นลงดังตุ๊บ ท้องกี่เดือนแล้วล่ะมึง6 เดือนแล้วจ้ะพ่อ เขาบอกว่าคนท้องนี่ดูดมันเด็กอยู่ใน กูก็ไม่รู้เป็นไร เมาและอาทุกที วันนี้ตั้งใจจะกลับมารดน้ำดำหัวกับอีแจมแต่มันด้านไม่อยู่บ้าน <laughs> วันนี้เป็นไงเป็นการกูลงคงร้อยสักที กูจะมอบความเป็นผัวให้มึงอีสา ความคิดจังอุบาทอุบาท
และประการสุดท้ายประการสำคัญ ลูกที่ดีไม่คบเพื่อนชั่วเข้ามาเป็นมิตร อันนี้ก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ของลูกสมบูรณ์แบบแล้ว บางคนลูกน้อยใจ น้อยใจ กูเคยได้ยินลูกหลายคนแหละ พ่อแม่เราไม่ใช่เหมือนพ่อแม่เพื่อนวะ และพ่อแม่เพื่อนก็จ้างนู่นจ้างนี่ไว้ ลูกสวนยางครักๆ สวนปาล์มครักๆ พ่อแม่เราอย่าไปดูแลวะ ใจไอ้พี่อะไร ผิด ผิดเปียกผิด อันแม่ให้มาแล้ว พ่อให้มาแล้ว ให้ได้เลย ให้ชีวิต ให้ชีวิต ให้เลือดเนื้อ ให้ร่างกาย ให้อาการ 32 เท่านี้ก็ถือว่าได้ให้มากแล้ว เป็นพระคุณที่เราตอบแทนบุญคุณกันไม่หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเรามึงอย่าลืมว่าแม่คือผู้มีพระคุณ แม่มึงลองคิดแล ถ้าลูกเราอยู่ในท้องนั้น เราอยู่ในท้องแม่ 2 โล 3 โล มึงลองคิดแล แต่แม่เที่ยวเดียดเที่ยวพา แม่ทนทานยอมอดเปรี้ยวอดหวาน มึงลองคิดแล เพราะฉะนั้นมึงลองคิดแลว่าแม่มีพระคุณนักน้อย มาทวงอะไรกับเรา เราหนัก 2-3 โลทำเป็นถ่วง อยู่ในพุงก็ต้องถ่วง อันที่พ่อหนัก 80 เหลือแก่ทั้งปีนอนเฉยอยู่ แม่มึงเลย ปีกัน มึงอย่าลืมเราใหญ่กับนมแม่ กูยอมรับ กูไม่เถียงทีว่าเราใหญ่กับนมแม่ เรากินมีประโยชน์ ที่พ่อย่ำเล่นไม่แดงไปเหยียดแม่มึงนะ เปรตกันเคยมีลูกผีๆ ปะนี้ มึงลืมแล้วกาน้ำนม ไอ้ไรก็กาน้ำนม เพลงกาน้ำนมร้องเป็นไหม ร้องว่าพรือ เดี๋ยวว่าแม่เด้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่หวังห่วงหวังลูกแต่หลังมันยังนอนเปล แม่ยังกว่าไร นี่กูว่ามึงคอยร้องวะ กันเสียงปานนี้ยกไว้คอยร้อง ยกไว้ร้องต่อได้ เวลาเอ้พ่อมึงไปเปรี้ยว แม่มึงเลย มึงจะนักร้อง ร้องน่าจะนี่กับบุญ จริงกว่าป้าไปดิ แล้วเปรต เปรตไม่เหลือ กูแค้นกว่าป้า กูย้ายไปให้พ้นแล้วหมู่ทิพย์นี้ ทำไมพี่ น้อยใจอยู่ข้างบ้านไอ้เปรตนี้ ขาดทุนทั้งปี
ขาดทุนยังไงพี่
มึงลองคิดเลยว่าขาดทุนไหม อันวันนั้นว่าจะกูให้ลูกกูไปขอขี้ปลามาใส่ต้มไก่ พอวันเดียวมันนั้นลูกมันมาขอไก่ไปใส่ต้มขี้ปลา ลงเลยที่ เย็ดแม่แล้วกำไรไหมกู จริง กูจะเป็นคนเดิมกูจะคบแล้ว เย็ดแม่แต่นี่น้องเมียไม่ได้พาไปไหน จริง คบกันยาก อันมึงลองคิดแล มันถูกเรื่องกูเป็นพยานนะ มันหลุด พอกูถูกเรื่องไอ้เปียกเป็นพยานกูที่ร่างปรำพล
พี่โดนเรื่องอะไร
กูลัก ไอ้เปียกดูมันลักเป็ด ก็เป็ดก็กำลังไข่ ไอ้เปียกลักไปต้มก็จับติด กาทีนี้ก็พอถูกจับก็หาพยานก็มาพากูไป ไปถึงศาลถาม นายพูนแก้ว โปรดให้การไปตามความเป็นจริง ว่าเป็ดตัวนี้เป็นของนายเปียกไหม ว่าศาลที่เคารพ ผมเป็นพยานได้ว่าเป็ดตัวนี้เป็นของนายเปียกจริง เพราะผมเห็นเป็ดตัวนี้มาตั้งแต่สมัยยังเป็นลูกเป็ด พยานว่า ศาลว่าพยานมีน้ำหนัก ยกฟ้อง ไอ้เปียกหลุด พออยู่สัก 2 เดือน เดี๋ยวกูถูกเรื่อง
พี่ดูเรื่องอะไร
กูลักปืนลูกซองยาว พอลักปืนลูกซองยาวก็ถูกจับ ก็หาพยาน กูก็ชี้ไม่ติดปากเคยมาปาเปียก มาถึงศาลถามนะเปียก โปรดให้การมาตามความเป็นจริงว่าปืนลูกซองยาวกระบอกนี้เป็นของนายพูนแก้วไหม ไอ้เปียกว่าผมเป็นพยานได้ว่าปืนลูกซองยาวกระบอกนี้เป็นของนายพูนแก้วจริง เพราะผมเห็นปืนลูกซองยาวกระบอกนี้มาตั้งแต่สมัยเป็นลูกซองสั้นครับ เย็ดแม่กูติดรางปราบปอน โทษ โทษอย่างแรง โทษอย่างแรง เพื่อกูเข้าใจผิด กูนึกว่าปืนนั้นใหญ่ขึ้นเพื่อมันเป็ดนู่น ว่าเย็ดแม่มึงเลย ปืนกับเป็ดคนละเรื่องกัน บ้าไม่มีใครเท่ามึงว่าความขาดทุนก็จริง ว่าเหนื่อยวันนั้นไม่แรง มันทำให้กูบัดสีโบ๋ซื้อน้ำยางไม่ใช่
ทำไมพี่
กูธุระแล้วกูเก็บยางเสร็จว่าเปียกไปขายน้ำยางไอ้เตี้ย ก็ปกติน้ำยางกูออก 100 โลนะ กาเปียกพาไปขายวันนั้นได้ 120 โล กาก็ว่า วะ น้ำยางไอ้พูนแก้วออกดีวันนี้นะ ไอ้เปียกว่าไม่ออกดี เพื่อว่าพูนแก้วใส่น้ำไปถังหนึ่งกัน ว่ามาเย็ดแม่ เปรตกันใส่น้ำก็ยบกันอีตาย กูบัดสีโบ๋นู้จานไปเตี้ย มึงบอกผลนั้นกูไม่น่าบัดสีว่า ไม่น่าบัดสีเพื่อ วันนั้นกูไปขายน้ำยางเย็ดแม่ พอก็รินน้ำยางเย็ดแม่ ปลากรังลวดมา มาน้อยปลากรัง กูตักน้ำในห้วยใส่ กูลืมเลยติดปลากรังไปกัน ไอ้เย็ดแม่เปรตกันเนี่ย เยอะแต่มันเป็นร้อยเรื่องมึงว่า เดี๋ยวรู้มากไม่มีใครรู้เท่าไอ้เปียก วันนั้นได้วิ่งมาบ้านกู พูนแก้วมึงรู้ยังอ่ะ เปาบุ้นจิ้นคนแค่ไหน แล้วตอนแรกแล้ว ว่าเปาบุ้นจิ้นบ้านอยู่จีน ไอ้เปียกว่าไม่ใช่ เปาบุ้นจิ้นบ้านอยู่อีสานวะ ไม่รู้เพื่อ ไอ้เปียกว่าเปาบุ้นจิ้นบ้านอยู่อีสาน กูนั่งเล่นหนังเรื่องเปาบุ้นจิ้น อามาตย์นั้นชี้หน้าเปาบุ้นจิ้น แกมันคนยโส <laughs> คนยโสเนี่ยมันจะอยู่อีสาน แม่มึงเลย ยโสโอหัง ไม่ใช่ยโสธร โบแกตาย โบไม่เคยเท่ามึงวะ จริง อยู่แกมันเป็นกูคิดแล้วมันต่อตีตี วันนั้นตีแล้วมึงว่าโบมาซื้อของเขาชนรถกู ชนไก่กูตายตัว
ชนไก่
อันนั้นชนไก่แบนติดถนนเลย ไอ้โบนู้ว่าไม่รู้ไก่ว่าเลี้ยวหัวมา เที่ยกาไก่ไอ้วะ กาเปียกนั่งหน้าบ้าน ก็มาถึงถามหลวงนี่ไก่เตือนไหม เราทับไก่เตือนได้แล้ว โดยมาเสียเบี้ยให้ ไอ้เปียกว่าไม่ใช่ไก่ที่นี่วะ ไก่ที่นี่ตัวไม่ใช่แบนแบบนั้นวะ ไอ้เย็ดแม่ไม่แบนเพื่อกันรถทับติดถนนอยู่แล้ว ปี้ทุกเรื่องนี่มึงวะ กูซื้อปลาเงินปลาทองมา ซื้อมาแต่หลาดนัดสี่ตัว มาถึงขังใส่ตู้ปลาไว้ ก็พอดีวันนั้นกูไปธุระ ไอ้เปียกมานอนเรือน ว่าเปียกเออ กูโทรมาเลย ว่าเปียกเอาอาหารปลากัน ไอ้เปียกว่าให้แล้วพูนแก้วเออ ไม่รู้ปรือว่า ไม่ ปลามึงไม่กินอาหาร ว่าตามไก่มึง ก็กูวางหูนี่ แต่ว่าเช้ากูมาถึงบ้านมาถึงแลตู้ปลา ปลาเงินปลาทองสี่ตัวหมด ยังเหลือแต่ปลาหมอสามตัวเท่าแกงนั่น เย็ดแม่เปียกใส่ไปไว้ แล้วมึงใส่ไปไสล่ะเปียก ไอ้ปลาหมอในตู้ปลาเงินปลาทองกู เห็นมึงว่าปลาเงินปลาทองไม่บาย แต่กูส่งปลาหมอลงไปจากศาล แม่มึงเนี่ยเปรตกัน อยู่แต่มันตั้งเป้นี่มึงว่า ความปีกองมัน เวลาโบกำโบนะ แต่ว่าละฉลาดก็ฉลาดน่ากลัว ใคร ไอ้เปียก ฉลาดยังไง โอ้ วันนั้นถ้ามึงอยู่มึงหัวตาย อันไอ้เปียกหลอกตำรวจได้ที่โรงพักว่ากูเจ็บปุงหมด หลอกยังไง ไอ้เปียกมึงเล่า เดี๋ยวมึงหลอกตำรวจที่โรงพักกันดีๆ หนุกมึงวะ กูปกติอยู่บ้านต้องช่วยพ่อขุดดิน พ่อลงยาง ก็พอดีเพื่อนกูไปติดราง เดี๋ยวได้ติดราง ตำรวจหาว่ากูเล่นไพ่ แล้วมึงเล่นไหม ไม่ได้เล่น ไม่เล่นก็จับไปเลย ว่าป้าไปดิ ไม่ได้เล่น เอาแต่กูหลายกวาง มึงฟังเลยว่ากูเล่นหรือไม่เล่น ปันรัว ทีแรกกูยอมรับว่ากูไปเล่นไพ่จริงอะนะ แต่เมื่อไปถึงก้ามันเต็มไปแล้ว พอก้าเต็มชาวบ้านว่าน้องนอนกราวก่อนนะว่าเดี๋ยวก้าขาดพี่ค่อยปลุก กากูนอนหลับผ่อน พอกูนอนหลับมึงว่าทีนี้ 191 มาถึงก็หยิกโบเล่นกับชาวบ้านผ่อนหมด ยังเหลือแต่กูนอนหลับอยู่กลางวงไพ่ ก็ตำรวจมาถึงคิดกูเล่นไพ่ไหมหลวง กูว่าเล่นเลย อย่าบอกแต่ว่าเล่น กูไม่ใช่ทันลืมตาแลเนี่ยว่าเคยถาม กูนึกว่าชาวบ้านปลุกให้เล่นไพ่ เอาลูกเอา จ้ากันแล้ว เอา แล้วทีนี้ถูกจับ พอถูกจับไปโรงพักก็รู้ว่ากูลูกน้องผู้ใหญ่บำเรอ แล้วก็สงสาร ปล่อย ปล่อยหรือว่าส่งไปศาลเอา เลย กันแล้วก็ทีนี้มึงว่าเขาให้เสียค่าปรับ